สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เบลครับ อีพี
อืม
แรกของเราจะมาบอกว่ามีคอนเทนต์อะไรบ้างใช่ไหมครับ
ช่องของเรานะคะก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับมุมมองละครสะท้อนสังคมหรือสิ่งที่ทุกคนกำลังรู้สึกแต่แบบขาดคนสื่อสารอ่าเราจะมีสื่อที่สะท้อนมุมมองแล้วก็เข้าใจทุกคนนะคะแล้วก็เราจะมีวิดีโอคอนเทนต์เกี่ยวกับความรู้สุขภาพเผื่อใครสงสัยว่าเอ๊ะฉันเป็นอันนี้อยู่ฉันเป็นอันนั้นอยู่อ่ารอติดตามนะคะที่สำคัญนะคะเราอาจจะมีละครสนุกสนุกให้ทุกคนได้ติดตามกันค่ะ
อ่า ครับผม อืม ว้าวและเหมือนได้โดนกระซิบมานะครับเขาบอกว่าจะเอาดาราหรืออินฟลูเอนเซอร์มาด้วยเออ
อันนี้ก็ต้องรอติดตามต่อไปค่ะว่า
ต้องครับ
เผลอๆเนี่ยศิลปินที่มาร่วมแจมกับเราเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ทุกคนกำลังติดตามอยู่ก็ได้ค่ะ
ใช่ครับช่วยสนับสนุนผู้ใหญ่ใจดีของเราด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กับผลิตภัณฑ์แพนต้าโกคุณสัมฤทธิ์นั่นเองครับ
ตัวนี้นะคะปุ๋ยแพนต้าโกตาพ่อใหญ่สัมฤทธิ์นะคะ
ใช่ครับ
สำหรับเกษตรกรหรือคนที่ทำพืชไร่พืชสวนผักสวนครัวหรือคนที่ปลูกผักตามคอนโดมิเนียมก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้ใช้แล้วเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟัง
ถูกต้องครับ
วี ที อาร์ ของคนที่ใช้จริงกันเลยค่ะ
ใช่ครับ
ผลตอบรับลูกค้าก็คือ ถ้าเขาเอาไปครั้งหนึ่งเขาก็จะมาอีกอย่างนี้เรื่อยๆอย่างนี้นะผลตอบรับดีดีมากๆเลย เห็นในสื่อออนไลน์ก็ลองลองเอามาใช้ดูว่ามันจะดีไหมอย่างนี้เนาะตามคำโฆษณานะเอามาใช้ก็ มันดีขึ้นจริงๆบำรุงผลก็ได้กิ่งพันธุ์อย่างนี้มันก็สวย มันมันไม่ค่อยเป็นโรคนะภูมิต้านทานมันดีผลมันก็สวยนะอยู่ได้นานนะผล
หกเดือนสิบห้ามื้อนี่ขนาดราคาลงพอยังได้เที่ยวไปว่าหันกันยังได้แสนหมื่นแล้วเนาะว่าคันราคาขึ้นก็ว่าแห่แสนพุ่นแล้วปีกายก็ได้แสนกว่าพุ่นเนาะเบ็ดเสร็จแสนสามหมื่นครับพอใส่แผ่นตะโกได้เลยครับก่อนหน้านี้โอ้ได้สามหมื่นสองหมื่นปีละเที่ยเฮ็ดมันไปก็เป็นหนี้ไปเรื่อยๆแล้วพอมาใส่แผ่นตะโกนี่ว่ามันปีละสองเที่ยนี่ว่ามันพอแล้วอยู่ครับใส่มาได้สองสามปีแล้วครับนี่แหละครับพี่น้องเอ้ยแผ่นตะโกซื้อไปเที่ยเดียวใส่จนคุ้มหมดแล้วของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์
มันจับดอกดีแต่หน่วยมันก็ใหญ่ได้น้ำหนักสามโลถึงห้าโลรับประกันเลยความหวานบ่ต้องไปใส่ยาแดงมันแตกต่างกันคือเขาโฆษณาตัวนี่ว่าก็เลยใส่เลยว่ามันดี
ซื้อแผ่นตะโกนี่มาผมมาฉีดลองเบิ่งก็น่านดอกสิบห้ามื้อนี่ใบนี่มีแต่ใบใหญ่นะยาตัวอื่นนี่เข้ามาใกล้บ่ได้ผลปานใดการฉีดนี่เฮาเฮาอยู่ห่างกันจักหน่อยเด้ห่างฉีด ปลิวขึ้นเทิงอันนี้สิบห้ามื้อฉีดเทื่อหนึ่ง
ฝากถึงเกษตรกรชาวไร่ชาวนาชาวสวนบ่ว่าสิเป็นข้าวเป็นมันเป็นหยังฉีดได้เบิดปุ๋ยแพนตาโกของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์มีคุณภาพดีรับประกันของแท้บ่ตัว
ต้องลองดูครับมันมันได้ผลจริงๆครับโอ้ช่วยบำรุงผลบำรุงใบมันเร่งรากอะไรก็ได้เนาะได้ทุกอย่างเลยอ่ะดีจริงๆของพ่อใหญ่สัมฤทธิ์เนี่ย <laughs> ใช้แล้วคุ้มต้องพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ครับ
ใหญ่ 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 เพราะใช้แพนต้าโกรตราพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ใช้ได้กับพืชทุกชนิด มีสารอาหารที่พืชต้องการทำให้พืชของคุณ ใหญ่ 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 สนใจหาซื้อได้ที่ร้านขายอุปกรณ์การเกษตรใกล้บ้านท่าน หรือโทร ศูนย์ สี่ สาม สาม ศูนย์ หก สี่ แปด สี่ ไลน์ ไอ ดี แอท บัณฑิตเวิลด์
แล้วเราก็ฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับกดกระดิ่งเลยนะครับเพราะว่าเวลาเราลงคลิปอะไรอย่างเงี้ยลงคอนเทนต์อะไรคุณจะได้เห็นเป็นคนแรกเลยนะครับ
อืม ก็จะแจ้งเตือนไปยังมือถือของทุกคนเลยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ
ถูกต้องครับ
ความรู้ดีๆ ละครที่อะไรใหม่ๆหรือศิลปินที่ทุกคนกำลังติดตามอยู่นะคะ
ถูกต้องครับ
โดยที่แพลตฟอร์มของเราเนี่ยเราลงทุกแพลตฟอร์มเลยทุกคนสามารถกดติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ
ถูกต้องครับ
หรือฝากติดตามช่องของเราอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และอย่าลืมอุดหนุนปุ๋ยแพนตาโกตาพ่อใหญ่สัมฤทธิ์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานให้น้องๆทุกคนนะคะ ได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆให้ทุกคนได้รับชมต่อไปค่ะ